มาติดต่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม
นั่งโต๊ะประจำ
ตัวนี้เป็นตู้เย็น ประตูเดียวนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่าโอ้ ยี่ห้อดีครับมิตซูบิชิครับ ถ้าเป็นของมิตซูนี่จะดีมากนะครับความทน อาการไม่เย็นนะครับทีนี้ <coughs> เรามาดูที่ว่าคอมทำงานหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กดูก่อนครับอันดับแรกเนาะ ก็ เสียบปลั๊กครับผม จับดูครับ เหมือนคอมทำงานครับเนี่ยครับ เพราะว่า เสียงคอมมันดิ้นอยู่ครับ มีหลายสาเหตุนะครับถ้าคอมทำงานนะครับหนึ่งเลยนะครับ พัดคิ้วเนี่ยอาจจะตัน ครับตัวเล็กเนี่ยอาจจะตันหรือว่าน้ำยารั่วออก หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าไฟติดปกตินะครับ อันนี้ การเร่งแอร์ อยู่ที่เบอร์3เร่งอยู่ที่เบอร์3เป็นคราบ เหมือนรอยสีถลอกนิดน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูว่า ตู้เย็นทำงานแล้วทำไมไม่เย็นหรือว่าน้ำยามันรั่ว หมดแล้วนะครับ ครับก็ ถอดปลั๊กออกครับผม เมื่อสักครู่เนาะก็ เหมือนตู้เย็นจะ ทำงานไม่เต็มที่ครับเหมือนจับดูแล้วมันนิ่งเนาะ มันจะตื้อค่อยๆครับเดี๋ยวผมจะ ถอดตัวนี้มาให้เพื่อนได้ดูกัน ครับเพื่อนครับเป็น overload นะครับกับรีเลย์นะครับที่มันจะอยู่คู่กันนะครับเพื่อนครับ ครับ สองตัว เราต้องวัดดูครับเสียหรือเปล่าก็แน่นอยู่นะสองตัวนี้ครับเราก็ อันนี้ผมจะจิ้มเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตัวนี้จิ้มเข้าไปรูไหนก็ได้ครับสองรูนี้ เสร็จแล้วตั้งในย่าน AC ครับนี่ ครับตัว A กับตัว C ตรงนี้นะ เสียบปลั๊กครับผม ต้องขึ้น220นะครับ216 214โอเคนะครับแสดงว่า overload กับรีเลย์ไม่เสียนะครับเพราะว่ามันจ่ายไฟมาอยู่ถอดปลั๊กครับผม เดี๋ยวเราใส่ครับเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะน้ำยาไม่มีนะครับหรือคอมอาจจะเสียนะครับ นี่ผมลอย ปล่อยน้ำยานะครับปรากฏว่าไม่มีน้ำยาแล้วนะครับ สรุปตู้เย็นเครื่องนี้รั่วนะครับแต่ไม่รู้หารูรั่วไม่เจอ เดี๋ยวจะมาเป่าแล้วก็ อันนี้เป็นหัวเป่าตัดนะครับแต่ว่า เราจะใช้หัวเป่าธรรมดา ตัวนี้เป็นหัวเป่าของ แอร์นะครับเป่าความร้อนไม่สูงมากครับเดี๋ยวยังเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปนะผมใช้หัวนะครับซื้อมาครับตัวนี้ อันนี้ผมจะใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เป่าตรงนี้นะครับ ครับผมก็ ผมใช้ ไนโตรเจนแล้วครับผมนี่ก็ อัด ลมเข้าไปนะครับต่อสาย ผมก็ปล่อยลม ปล่อยนิดเดียวนะครับไม่เยอะ แล้วก็เชื่อมหัวจุกใหม่นะครับเข้าไป เสร็จแล้วก็มาไล่ อ้าวพอดีเลยว่ะ เจอแล้วครับที่รั่วครับนี่มันเป็น คล้ายๆฟองนะครับเป็นฟองปูดออกมาครับ เดี๋ยวนะผมจะส่องนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะพองขึ้นมาใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่ใสๆนี่ครับ นี่ครับ ก็น่าจะรั่วที่ข้อต่อครับผมก็สำหรับตู้เย็นเครื่องนี้เนาะก็น่าจะรื้อออกทั้งหมดเลยตรงนี้ เพราะว่าข้อต่อตรงนี้รั่วนะครับแต่ว่าผมจะเชื่อมหรือว่าจะใช้ มันจะมี กาวตัวหนึ่งครับกาวที่ว่า มันทนแรงดันได้สูงนะครับบางทีก็อาจจะทำตัวนั้นให้เพื่อนได้ดูเผื่อเพื่อนจะทำเองได้นะครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวผมหาอีกครับผมถ้าเกิดมีอีกเนาะเผื่อมีอีกนะครับ ก็ ผมจะใช้นี่ครับมันเป็นรูตามมดอย่างนี้ครับ ใช้กระดาษทรายครับขัด ก็ขัดออกจน ให้ความสกปรกมันออกนะครับแล้วก็พอนะครับ ตรงตามมดนี่นะครับนี่ โอเคนะครับขัดเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวใช้กาว มหาอุดนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อก่อนนะครับผม เพื่อนครับก็ไปซื้อกาวตัวนี้มานะครับ ที่มีช้างเขาเรียกกาวมหาอุดนะครับ นี่ก็จะบอกไว้อุดอะไรได้มั่ง ตัวนี้มัน เป็นกาวสองแท่งนะครับเราก็แกะออกมาผสมกัน ตัวนี้ผมจะใช้ไม่หมดนะครับใช้นิดเดียวก็พอ แบบนี้ เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แค่นี้พอ อันนี้มาด้วยครับ แล้วแกะอันนี้มานะครับมันจะเป็นแท่งสีทองกับสีนี้ครับเราก็ มาบี้ใส่กันอย่างนี้
ของมึงเท่าไหร่
อุดมาน้ำหมดล้นครับตัวนี้ จะไม่ใช้กับตู้เย็นนะครับ ถ้าเราเชื่อมนะครับมันเอาไม่อยู่ครับเชื่อมมันจะเลอะเทอะไปหมดเลยถ้าไม่ฝีมือจริงนะครับ ครับเราบี้ไปสักพักหนึ่งสักประมาณ5 นาทีนะครับแล้วก็ ก็มาแปะตรงมันรั่วเลยครับผม เสร็จแล้วครับเพื่อนครับ โปะไว้อย่างนี้ครับ สักพักหนึ่งนะครับมันก็จะเกิดการแข็งตัวนะครับแข็งแบบแข็งโป๊กนะครับที่แบบ แข็งโป๊กเลยครับเดี๋ยวค่อนอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็มาดูกันต่อก็ผมประกอบเรียบร้อยนะครับมันอยู่ด้านนู้นครับนี่ นะครับพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งนี่เลยครับนะ อันนี้ผมปะฝั่งนี้กาวมันเหลือนั่นนี่ครับ มันจะขูดไม่ได้เลยครับมันจะแข็งโป๊กเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยา ก่อนเติมน้ำยาเราต้องแวะค่ำก่อนนะครับ นี้ ผมได้ แวะค่ำไปแล้วนะครับก็นี่ครับ ดูเกนะครับมันจะอยู่ตกเลข0นะ-0นะครับนี่ ครับมันจะ-0ก็คือมันไม่รั่วแล้วครับผมถ้ามันรั่วมันจะดีดขึ้นมาเลข0ครับแต่เราต้องเวกค่ำให้มันอยู่-0ครับทีนี้เราก็ปิดตรงนี้ เวกค่ำเสร็จแล้วก็ปิดไว้นะครับสายนี้เขียวๆนี้เข้าสายนี้นะครับนี้สายเหลืองเราก็ออกมา ใส่ตัวนี้ตัวนี้เราก็จากตัวนี้ออกมาเติมน้ำยานะครับ R134 นะครับตัวนี้ ครับผมน้ำยาตัวนี้นะครับ นี่เขียนไว้ข้างๆ เนี่ย R134A นะครับ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จสีเหลืองนะครับเราก็จะมาคลายตรงนี้เพื่อเอาลมออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็
เร็ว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 
ง่ายๆเลยครับผมเสียบปลั๊กเดินน้ำยาเลยครับออกไปเสียบปลั๊กเลยครับ
มา ลงพ่อเร็ว มา
เสียบปลั๊กเสร็จก็เดินน้ำยาเลยครับ เราปล่อยตัวนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ปล่อยจนมันดังซูด จนสุดนะครับจนหมดเสียงดังเลยครับนี่ ครับได้ยินเสียงไหมครับ จนมันเงียบเสียงนะครับเราค่อยปิด เก็บเงียบแล้วครับผม อีกนิดนึงได้ครับ
ปวดหัวปะลูก ปวดหัวไหม
ไม่
ปิดครับผม
เจ็บตรงไหน
นี่ครับ แล้วมาดูเข็มครับ
เจ็บแขนไหมลูก
มันจะอยู่ประมาณนี้
เจ็บแขนไหม
ถ้ามันไม่เย็นเราก็เพิ่มอีกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันสักพักหนึ่ง
ปวดหัวก็บอกนะ
ครับไปจับตรงนี้ถ้าจับข้างหลังมันร้อนนะครับ
ปวดหัวก็บอก
ขาออกร้อน จะมีคอยเย็นคอยร้อนนะครับอันนี้คอยร้อนนี่ครับมันจะอุ่นๆแล้ว ถ้าตรงนี้ร้อนฝั่งนู้นเย็น นะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน นี่ครับเย็นแล้วครับนี่ เราจะจับดูตรงนี้เย็นไหม แต่ข้างล่างเย็นแล้วครับ แต่ข้างบน ยังอุ่นอยู่ครับ ข้างล่างนี่เย็นเจี๊ยบเลย นี่ปรับไปที่ เบอร์3ครับเอาครึ่งหนึ่ง นี่ไฟผมดับ สงสัยสายหลุด <coughs> สงสัยสายหลุดครับต้องบางทีเรื่องนึงออกมาก่อน ข้างล่างเย็นข้างล่างเย็นเจี๊ยบเลยครับนี่เย็นน้ำแข็งออกแล้ว ครับควนออกแล้ว แต่ข้างบนไม่เย็นครับ ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับสักคืนหนึ่งถ้า หามีน้ำแข็งเกาะนะครับมันก็แสดงว่า มันใช้ได้นะครับจับ ดูข้างหลังร้อนหรือเปล่า ก็ยังไม่ร้อนเต็มที่นะครับ แต่ก็ร้อนอยู่ครับผม นี่ครับจับดูโอเคครับร้อนแล้วครับแสดงว่าความเย็นไปแล้วครับผม นี้เดี๋ยวผมจะปิดวาล์วแล้วก็มาดูตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้มันยังน้อยอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มนิดนึง นิดเดียวครับ อีกทีหนึ่งครับผม โอเคนะครับแค่นี้พอนะครับ ถ้าเราจับแอมดูนะครับตรงนี้นี่บาร์ในย่านนี้ครับมันจะอยู่ 0.3 หรือ 0.2 นะครับอันนี้คือปกตินะครับของตู้เย็น ครับ จุดศูนย์นะครับจุดต้องมีจุด3นะครับจุด2นี้ครับ เราต้องจับสายไฟนะครับ ตั้งย่านนี้นะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วครับผมก็ดูซิว่า ตอนเช้ามันจะเย็นหรือว่ามันจะมีอาการรั่วอีกเปล่านะครับเดี๋ยวต้องคอยดูอีกรอบนึงครับถ้าตอนเช้าน้ำแข็งเกาะ ตู้เย็นตัดปกติก็แสดงว่าใช้ได้ครับ เมื่อคืนก็แช่น้ำแข็งไว้เนาะนะครับมันก็แข็งตัวดีนะครับ ก็การนี้น่าจะโอเคใช้ได้นะครับ อันนี้ที่ผม ปิดไว้นะครับ มันจะแข็งมากครับเพื่อนครับ เป็นเขาเรียก นี่ครับ แข็งโป๊กเลยครับแต่ยังไงก็ไม่ออกครับ ก็เป็น เขาเรียก กาวมหาอุดนะครับนี่ครับ ทีนี้มันแตกอยู่ด้านในนะครับผมก็เลยนั่นนะ ผมถอดปลั๊กออกเพราะว่า ผมจะ ทำไฟครับไฟดับนะครับก็คลิปนี้น่าจะโอเคครับจบคลิปสำหรับการซ่อมตู้เย็น วิธีการเติมน้ำยานะครับ ก็ R134 นะครับที่เติมไปก็เวลาเราดูเมนเพจนะครับดูตรงนี้ นะครับ เราจะบอกว่าเราเติมน้ำยาอะไรนะครับ R134 นะครับอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตาม ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมมี อะไรจะได้นำมาซ่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เพื่อเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ไม่หนีไปไหนนะครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ